เด็กไม่ดีนะคะ ก็จะอันนี้ ไม่ได้ขายนะคะไม่ได้ขายเดี๋ยวน้องต้องมาจะทำผมให้ดูนะคะ นี่ผมจะ โอ้ โอ้ยผมมันมากเลยค่ะ สวยมากค่ะทุกคน ดูสิ ทุกคนสวยมากค่ะ ดูสิอยากหมดผม เอาเอาเสื้อมันจะเป็นรอยอย่างนี้ค่ะ ดูสิ แต่เราห้ามจับอะไรมันเลย แต่แม่เราบอกว่า ซื้อมาคาดผมที่เก็บมาด้วยนะคะแล้วก็ อันนี้อันนี้พ่อเราให้ใช่ไหมพ่อ แล้วก็อันนี้จะ ลูกหมีลูกคนจะเลยค่ะ เฮ้ยหนูตัวหนึ่ง เสียดายมากนะคะคุณฝึกเบน นี่นะคะอันนี้เสียดายมากเลยค่ะมันหลุดไปหนึ่งนะ พ่อ เสียดายมากเลยค่ะ ที่เหลือไปหนึ่งก็ไม่เป็นไรก็ยังเหลือเยอะอยู่อันนี้ ก็ พ่อดีเท่าไหร่
สิบบาท
อันนี้สิบบาทนะคะสิบบาทสิบบาทยอมรับอันนี้ขายเลยนะคะ อันนี้ไม่ได้ขายอันนี้ไม่ได้ขายใคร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 เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ จะขายเลยวันนี้ ขายขายให้หมดเลยค่ะทุกคน เราจะได้รวยเหมือนพ่อ นี่นะคะใส่ไปหมดเลย อุ้ยทุกคนอันนี้คือโบค่ะ อันนี้คือลูกหมีนะคะ อันนี้ก็เป็นวงกลม
เนี่ยพ่อเอา hairpiece อย่างเงี้ยมาให้ลูกตัด ฮะ
ตัวอะไรอะ ทุกคนแล้วก็จะ เดี๋ยว เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะ ขายไม้คาดผมกันนะคะ ทุกคนดีใจไหมว่าเราจะได้ขายไม้คาดผมแล้ว ทำมือค่ะคัน ก็ เราต้องเอา นี้มาหันกับอันนี้นะ ให้มันรันก่อนแล้วก็ พาไปนะคะ ไปเรื่อยๆแล้วเราต้องรอ รอนาฬิกาก่อนนะคะนี่ค่ะ นี่นะคะ ทุกคนมองไม่เห็นหรอกว่าเกิดมาอยู่นู่นเลยนะคะ เราต้องรอในดีกานะคะถ้าเราได้แล้วเราจะ จะได้ผมไม่เป็นพัดทราย นี่เองนะคะ แล้วมาขายต่อนะคะ นี่นะคะนี่เลยเราได้แล้วนะคะผมสวยๆเดี๋ยวเราจะทำอีกข้างนะคะ
พูดถึงทรีทเมนต์ที่แพมถูกใจที่สุด
อย่าเกินอย่าเกิน
ทรีทเมนต์โอเคเฮอร์เบิลค่ะ เพราะช่วยบำรุงผมเสียให้นุ่มลื่นสวยมีน้ำหนัก รู้สึกได้ทันทีที่ใช้ โอเคนะก้าว โอเคค่ะ ดีเนาะ ทรีทเมนต์บำรุงผมโอเคเฮอร์เบิล รสดีเมนูครบเครื่องแบบต้นตำรับด้วยรสดีเมนูพะโล้หอมเครื่องพะโล้เข้มข้น ครบรส
แต่ต้องรอเด็กกาอีกครั้งนะคะ จะขายต่ออีกนะคะ นี่เลยนะคะได้อยู่ห้าแล้วค่ะ ไปเลยค่ะโอเคทุกคนมาเราขายต่อเลยนะคะ อันนี้จะเป็นแบบที่แมวเรียบเมียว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 นะคะ ทุกคนเดี๋ยวมันใกล้แมวนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันขวนนะคะ อะไรไปจ้ะ ทุกคนตัวอะไรแมวเหงาไหมคะนี่ มาห่อมาห่อคนหรือแมวมาได้ไง ม่วง อันนี้ม่วงเข้มเนาะ นี่ไง นี่นะคะ นี่นะคะนี่ม่วง ทำไมเหนียว คนมันติดได้ไหมเนี่ย ไม่ได้นะคะ เอาติดนี่นู่นนั่นก็ไม่ได้นะ หล่น เลย อันนี้ไม่ได้ขายนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบเหมือนยูนิคอร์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 น กดแหวน ผิดได้ไม่ได้ผิดได้ สวย ดีเลยได้ ขอโทษค่ะคุณเลย ทุกคนแต่ เราต้องไปเที่ยว ไปกันนะคะไปเที่ยว
เปลี่ยนตุ๋น
ไปเอาฝรั่งไปกินด้วยดีกว่าบาย
หาข้าวกินแล้วแม่ หิวขึ้นมาแล้ว
ตุ๊ก โอ้โหใช่ แอะชลาแบะโอ้ใช่ สูงว้าวเจ๊เอ๋กลับมาแล้วค่ะโอ้ยอ่ะนุ่ม อร่อยมากค่ะ พ่ออันนี้หนูให้
อ๋อ
ให้เดียว ให้สองได้อืม
อะไร
อันนี้ว่าอ่ะ พ่อเอาไปเลย
อ๋อไม่เอาไม่เอา
อืม พ่อให้หนูหมดเลยเหรอ
เอออะไรอ่ะ
ไม่ใช่หนูจะเอาอันนี้ขาย
ขายไว้ก่อน
พ่อ ได้ไหม
ขายไว้ก่อน
พ่อแต่ถ้าหนูขายเสร็จแล้วพ่อหนูหนูต้องคืนพ่อไหม
คืนดิ
ไม่ใช่ก็หนูไม่มีตังค์อ่ะ
อ๋อโอเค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 
ถ้าหนูขายแล้วหนูต้องคืนพ่อไหม
ไม่ต้อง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 
โอเคนะคะอันนี้จะเป็นปั๊บพอดีโอ้ยพี่เจ็บโอ้ย ทุกคนทำไมมันมืดจังโอ้ยโอ้ยโอ้ย ทุกคนขอโทษขอโทษ ขอโทษ
จะร่วง
แล้วก็ จะสว่างแล้วนะคะ แต่เราไปไง อืม ก็อันนี้จะเดินได้ จะเดินได้นะคะเดินได้เหมือนคนโอ้ โน เอ้ย ที่ ปู เรียกนะไอ้วโซ มันอะไรก็ไม่รู้หรือได้หรือเอ่ย กดไม่มีอะไร แล้วก็ อันนี้ตา แปดสิบบาทนะคะ อันนี้แปดสิบบาทท้องฟ้าแปดสิบบาทพูดน้องต้องเป็นพูดจริงเลยนะคะแปดสิบบาทแปดสิบบาทเลยนะคะ ไม่ใช่ห้าร้อยนะคะไม่ใช่ห้าร้อยนะคะน้องต้องเป็นพูดจริงเลยค่ะ ใครพูดมาก็เลยกดไลค์เลยนะคะ มาแล้วค่ะทุกคน ดีใจมากค่ะแป๊บหนึ่งนะคะ